Pharmax Anti-Age Time Defier แบรนด์ Anti-Aging ที่ขายดีอันดับหนึ่งในร้านขายยา เป็นวิธีที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยเพิ่มความอ่อนเยาว์ทำให้หลับสบาย คุณจึงตื่นขึ้นมารู้สึกอ่อนเยาว์และสดชื่น อาจจะสดชื่นเกินไป Pharmax Anti-Age Time Defier
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมาท์มันคันปากเต๋าทีพูครับ
เมามันคันปาก จอยศจีค่ะ
สิบห้านาฬิกาตรง พี เอส ไอ หกสิบเอ็ด คุณผู้ชมนะฮะ ไฮไลท์ช่วงแรกมีอะไรบ้าง
ภรรยาพี่โรเบิร์ตค่ะออกมาประกาศนะคะ ว่าตอนนี้ให้งดเยี่ยมก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางแพทย์เขาระบุว่าพี่โรเบิร์ตอยู่ในช่วงวิกฤตค่ะ
อ้าวนางเอกร่างเล็กนะฮะเพิ่งเลิกกับแฟนนะฮะเขาบอกว่าอย่างเชิงคบไฮโซปล่อยรูปเช็คกระแสใครกันเนี่ย
ใครก็ไม่รู้นะคะ แต่ที่แน่ๆคนนี้ค่ะดีเจมะตูมค่ะ ออกมาขอเคลียร์ด่วนเลยนะคะ เพราะว่ามีคนไปโยงซุ่มคบพระเอกหนุ่มฮอตคนนี้ หลังจากมีกระแสว่าแอบซุ่มอยู่กับพระเอกดังช่องมากสีไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ
ช่องมากสีเหรออืมนะคะอ่ะคุณผู้ชมนะแต่ว่าช่วงแรกไม่ต้องซุ่มนะเพราะต้องทานได้เลยนั่นก็คือนี่เลยนะฮะฟาร์แม็กครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้ฟาร์แม็กจัดให้เลย สอง สูตรด้วยกันค่ะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการนอนหลับหลับยากจัดสูตรนี้ไปเลยกล่องสีเหลืองนะคะฟาร์แม็ก Anti Age Time Defier หลังจากที่คุณรับประทานตัวนี้ไปแล้วจะรู้สึกได้เลยว่าหลับง่ายขึ้นหลับลึกขึ้นตื่นมาก็จะรู้สึกสดชื่น ส่วนสูตรที่ สอง กล่องสีชมพูค่ะฟาร์แม็ก Anti Age Synthesis นะคะ ตัวนี้จะเข้าไปช่วยปรับปรุงโครงสร้างผิวของคุณให้ดูเด็กแล้วก็อ่อนเยาว์ลงมากกว่าเดิม เพราะว่าตัวนี้มีคอลลาเจนที่พิเศษมากๆ ทานไปปุ๊บสามารถดูดซึมได้ทันที และคุณผู้ชมค่ะสังเกตที่ฝาขวดของเขาค่ะ ออกแบบมาให้เหมาะกับผู้ที่มีปัญหากล้ามเนื้ออ่อนแรงก็จะสามารถเปิดได้ง่าย วันนี้จัดให้แล้วพร้อมโปรสุดคุ้มเลย ปกติหนึ่งกระปุกใหญ่จะมีอยู่ด้วยกัน หนึ่งร้อย แคปซูล ทานได้นานเลยค่ะ สอง เดือนเต็ม ปกติอยู่ที่กระปุกละ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้ลดให้พิเศษเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น แล้ววันนี้ถ้าคุณรับไปเลยขนาดใหญ่ สอง กระปุก แถมให้เลยอีก หนึ่ง กระปุกเล็กที่มี สามสิบ แคปซูลค่ะ ซื้อ สอง แถม หนึ่ง ในราคา สามพันห้าร้อย บาท สนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า ย้ำอีกรอบค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะหรือหาซื้อตามร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศไทยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะร้านแรกนั้นแลบฟาร์มาซี่นะที่เซ็นทรัลทุกสาขานะฮะ
ใช่เลย
แล้วก็ร้านที่สองร้านยาสิริเวชสาขาหนึ่งตลาดรังสิตแล้วก็ร้านที่สามร้านปอรุ่งเรืองอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
มากันที่ข่าวบันเทิงกันต่อเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะเขาบอกว่าสุดเฉิดฉาย เจ็ดสิบเจ็ด สาวงามเข้าร่วมการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ ครับ
อ่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสาวงามผู้เข้าประกวด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบ ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด คนค่ะ ก็ได้เดินทางเข้าสู่กองประกวดแล้ว เพื่อร่วมประชันความสวยอย่างมีสมองและพร้อมใช้และต้องไวกว่าตามคอนเซปต์ของพี่ณวัฒน์เลยนะคะ ซึ่งเป็นประธานกองประกวด Miss รนด์ ไทยแลนด์ โดยพี่ณวัฒน์ก็บอกว่านางงามทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด คนนี้นะคะ จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในกองประกวดตลอด ยี่สิบสาม วันเต็ม สำหรับผู้เข้าประกวด มิสแกรนด์ ไทยแลนด์ ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด คนนะคะ ก็ได้เข้าพักที่โรงแรม โนโวเทล สุวรรณภูมิ แอร์พอร์ต และวันนี้ค่ะจะมีการนะคะแถลงข่าวการประกวด มิสแกรนด์ ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ ตอนประมาณ หนึ่งทุ่มนะคะ แล้วก็สำหรับสาวงามทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด คนเนี่ยเขาจะเดินทางไปทำกิจกรรม แล้วก็เก็บตัวกันที่จังหวัดเชียงราย ตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายนจนถึง สิบสี่ กันยายนค่ะ
อ่าก็มีสาวงามมาเจ็ดสิบรู้สึกว่าถอนตัวไปหนึ่งคนแล้วนะฮะ
เอาไปไหนอะแม่
สมุทรปราการ
ทำไมอะคะ
เขาไม่สบายน้องไม่สบายแล้วก็ให้รองหนึ่งขึ้นมาแทน
อ๋อ อ
ก็เสียดายืด้วยนะลูกนะอุตส่าห์มาขนาดนี้แล้วนะฮะ
ม ค่ะ ใช่
รอโควงโควิดมาแล้วก็น้องก็ป่วยไงแล้วก็ต้องมาเปลี่ยนแทนนะฮะ
อื ม ค่ะ
ส่วนเขาบอกว่าตัวเอาเอาแบบพี่พี่พี่ไม่อยากจัดโพลก่อนเพราะว่ามิสแกรนด์เนี่ยเท่าที่เคยทำงานกับพี่วัดมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยน้องๆหลายคนมักจะไปจัดโพลแต่สำหรับพี่เนี่ยพี่ยังไม่จัดโพล
ค่ะ ทำไมอะคะแม่
เพราะว่ามิสแกรนด์เนี่ยคะแนนหลักที่จะผ่านเข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายเนี่ยไม่ได้มาจากไม่ได้มาจากการแต่งตัวสวยแต่งรูปสวยนะ
ค่ะ
มันมาจากการใส่ชุดว่ายน้ำเท่านั้น
อ๋อ หุ่นเลย
เขามองหุ่นก่อนเลย
อ๋อ
คือคุณไม่ต้องไปจัดโพลก่อนเลยพี่บอกเลยว่าโพลเนี่ยที่น้องๆจัดกันมาเนี่ยมันก็ดูได้สนุกสนานพอสมควรแต่ว่าไม่ได้เป็นสาระอะไรเพืราะจากประสบการณ์ที่เคยร่วมงานกับพี่วัดมาเนี่ยพี่วัดมองจากหุ่น
ค่ะ อ ม ค่ะ อ๋อ
เขาจะโพลจะออกหลังพี่สำหรับพี่เต๋านะ
ค่ะ
โพลจริงๆที่ใครจะเข้ายี่สิบคนสุดท้ายเนี่ยโพลจะออกหลังจากรอบ preliminary แต่ไม่ใช่รอบที่ไบเทค
ค่ะ
แต่จะเป็นรอบริมสระว่ายน้ำที่โรงแรมที่เชียงราย
อ๋อ เออเออเออ
นั่นแหละค่อยจัดโพล
อันนั้นน่ะของจริงกว่า
นั่นของจริงเลย
อืม
แล้วการจัดการประกวดนางงามของพี่ณวัฒน์โอเคมิสยูนิเวิร์สเขากำลังประกวดอยู่ก็สนุกสนานเหมือนกันเข้มข้นเหมือนกันนะฮะแต่ของพี่วัดเนี่ยเขาจะแตกต่าง
ค่ะ อืม ยังไงคะแม่
คือพี่วัดเนี่ยเวลาเขาจะดูนางงามว่าคนไหนสวยไม่สวยเนี่ยเขาทำไงรู้ไหม
อืม ทำไงคะ
เที่ยงตรง
เที่ยงตรงยังไงแม่
ให้นางงามแต่งหน้าทำผมและใส่ชุดว่ายน้ำออกมาให้เขาดู
อ๋อ
เดินออกมาริมสระน้ำ
ค่ะ
แล้วพี่ถามว่าแต่งหนาดูรู้ไหมถ้าเที่ยงตรงเดินออกมาเนี่ย
อ๋อรู้
รู้ พอกผิวรู้ไหมรู้ตูดแตกรู้ไหม
รู้ เห็นหมด
ง่ามตูดดำรู้ไหม
โอ้ เห็นชัด
เห็นหมดเลย
อ๋อ
เห็นหมดเลยอันนั้นค่อยไปจัดโพลกัน
โอ
เพราะว่าพี่เนี่ยไปกับพี่วัดตลอด
้ ค่ะ
พี่นั่งอยู่ข้างหลัง
ค่ะแม่
พี่วัดจะนั่งอยู่ในร่มแล้วก็มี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 อะไรบังเนี่ย
ผ้าใบ
ถูกต้องแล้วก็จะให้นางงามปล่อยมาทีละตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูก
ใช่ไหมอ่า หูมันชัดเลยดิแม่
คือทีเนี้ยแล้วแดดประกวดตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงเกือบเกือบบ่ายสอง
ค่ะ
แดดเปรี้ยงอ่ะ
โอ้โห
แดดเปรี้ยงอ่ะ
ค่ะ
แดดเปรี้ยงเปรี้ยงให้นางงามเดินออกมาเลยทีละคนมันจะเห็นหมดเลยว่าคนนี้ทำนมคนนี้ตูดลายคนนี้ต้นขาใหญ่คนนี้เนื้อแตก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
คนนี้ตูดห้อย
มันซ่อนอะไรไม่ได้เลย
มันซ่อนอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นและชุดว่ายน้ำมิสแกรนด์เราก็ต้องยอมรับนะ
ค่ะ
ปรับเซียน
จริง
ถ้าหุ่นไม่ดีจริงถ้าไม่ firm จริงหน้าสวยแต่ส่วนใหญ่พวกหน้าสวยมักจะหุ่นพินาศ
อ๋อ
ส่วนใหญ่พวกที่หน้าหน้าตาทำกลางๆธรรมดาหุ่นมักจะเสีย
อ๋อมันก็จะได้เปรียบเสียเปรียบกันตรงนี้
อืม ถูกต้อง เพราะว่าจากประสบการณ์ที่อยู่กันมาอยู่มาทำอะไรทำอะไรดูนางงามมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
หน้าสวยมักไม่รอด
ค่ะ
เออไอพวกหน้ารอดไอพวกที่รอดนี่คือหน้ากลางๆ
หน้ามันไปทำได้ไง ค่ะแม่
ไม่ได้สวยจัดแต่หุ่นดีมาก
อ่าอ่า อ๋อ
อกเอวสะโพกครบนางงามพี่วัดจะต้องมีอกที่ใหญ่
อืม
เอวที่คอดสะโพกที่กลมบล็อก
อ
ขาที่เรียืวชิด
ม ค่ะ
ผิวสีอะไรไม่เกี่ยง
ค่ะ
ถ้าคุณอยู่ในรูปลักษณะนั้นยังไงยี่สิบก็ไม่ตก
เพราะว่าสวยทุกคนเลยอะหน้าเนี่ยมันสวยอยู่แล้วแต่หุ่นเนี่ยมันมันต่างกัน
หน้าแต่งได้หมดแต่โครงสร้างทำไม่ได้
ใช่ใช่
นะฮะ
ค่ะ
ภรรยาโรเบิร์ตนะประกาศงดเยี่ยมนะฮะเหตุแพทย์ระบุอยู่ในช่วงวิกฤตฮะ
ค่ะล่าสุดตอนนี้นะคะทางด้านของพี่แจ๋วภรรยาของพี่โรเบิร์ตสายควันค่ะแล้วก็พี่บอลเชิญยิ้มเนี่ยออกมาไลฟ์สดอัปเดตอาการป่วยของพี่โรเบิร์ตนะคะก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยประกาศงดเยี่ยมก่อนแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ซึ่งทางด้านพี่แจ๋วเองนะคะในไลฟ์นี้ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยพี่โรเบิร์ตอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อวิกฤตจริงๆก็เลยต้องขอให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าเราไม่ได้ห้ามหรือว่ากีดกันไม่ให้เยี่ยมนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงวิกฤตที่ทีมแพทย์กำลังดูแลอย่างใกล้ชิดเลยกำชับว่าต้องมีออกซิเจนตลอดเพราะว่าถ้ามีคนมาเยี่ยมทีไรเนี่ยพี่โรเบิร์ตเขาก็เหมือนกับว่าต้องถอดเพื่อลุกนั่งคุยนะคะทำให้ระดับออกซิเจนเนี่ยมันลดต่ำลงซึ่งมันเป็น
อ่า อ่า
อันตรายกับตัวของพี่โรเบิร์ตตอนนี้ร่างกายของพี่โรเบิร์ตแย่มากติดเชื้อได้ง่ายก็เลยกังวลว่าถ้ามีคนมาเยี่ยมเข้าออกเข้าออกบ่อยๆเนี่ยมันอาจจะติดเชื้อได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าพี่โรเบิร์ตเนี่ยแข็งแรงกว่านี้เมื่อไหร่เดี๋ยวเปิดให้เข้าเยี่ยมได้เหมือนเดิมแน่นอนค่ะ
อ่า ฮะ อ่าคุณผู้ชมนะฮะมากันต่อเลยนะฮะเขาบอกพี่โรเบิร์ตเดี๋ยวก่อนจะไปข่าวอื่นพี่โรเบิร์ตเนี่ย
ค่ะ
เห็นเพื่อนที่เวิร์กพอยต์บอกว่าอาการค่อนข้างน่าเป็นห่วง
ตอนนี้วิกฤตแล้วค่ะ
ใช่ครับพี่เต๋าบอกจำได้ไหมเออเขาบอกน่าเป็นห่วง
ใช่จำได้แม่อืม
แล้วก็กำลังใจเท่านั้นนะคะที่จะทำให้พี่โรเบิร์ตอยู่ต่อไปได้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ลูกชายแม่อ้อยกาญจนานะฮะเผยคุณแม่จากไปนะฮะเร็วกว่าที่คิดฮะ
ค่ะสำหรับนักแสดงมากฝีมืออย่างพี่อ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์นะคะก็ได้จากไปนะคะอย่างไม่มีวันหวนกลับก็ถือว่าเป็นคืนที่สองค่ะสำหรับการสวดอภิธรรมศพและร่วมไว้อาลัยการจากไปสำหรับนะคะลูกชายของพี่อ้อยกาญจนาค่ะก็คือคุณพัชวัฒน์รอดเกิดนะคะก็ออกมาบอกว่าสำหรับคุณแม่เนี่ยจากไปเร็วกว่าที่คิดเกิดอาการทรุดเข้าออก ไอ ซี ยู ค่อนข้างบ่อยบวกกับว่ามีอาการหัวใจอ่อนแรงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางครอบครัวค่อนข้างเป็นห่วงคุณพ่อนะคะเพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยเขาค่อนข้างจะผูกพันกันมากๆเลยหลังจากนี้ก็จะช่วยกันดูแลคุณพ่ออย่างเต็มที่ค่ะ
อ่านะฮะพี่อ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานนางเอกไทยนะที่สวยมากนะฮะ
ค่ะ
สมัยก่อนใครเคยดูนางสาวไทยปีหนึ่งเต่าพี่เต๋าจำพศไม่ค่อยได้แต่ว่าเป็นยุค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 แรกๆยุคสองพันห้าร้อยยี่สิบกว่าๆเนี่ยนะฮะ
โห
พี่อ้อยมาเป็นคณะอ่าเป็นเป็นพิธีกรแล้วก็มาเป็นคู่กับพี่
อ๋อ
พี่พี่เรวัตพุทธินันท์นะฮะ
อืม
เออนะฮะแล้วก็พี่เรวัตเสียไปก่อนจากมะเร็ง
อ๋อค่ะ
นะฮะแล้วก็อีกหลายสิบปีผ่านไปนะเรายังพูดกับเพื่อนเลยว่าโอ้พิธีกรสวยกว่าผู้เข้าประกวดอีกเออพิธีกรสวยกว่าผู้เข้าประกวดอีกเพื่อนถามว่าสวยไหมล่ะพี่อ้อยกาญจนาบอกสวยมาก
<laughs> ค่ะ สวยค่ะ
เป็นระดับนางเอกตำนานเลยนะคุณผู้ชมนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งก่อนต้องขอขอบคุณฟาร์แม็กครับ
วันนี้ ฟาร์แมกจัดให้เลย สอง สูตรด้วยกันค่ะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการนอนหลับหลับยากจัดสูตรนี้ไปเลยนะคะ ฟาร์แมก Anti-Age Time Defier ค่ะ หลังจากที่คุณรับประทานไปแล้ว จะหลับง่ายขึ้นหลับลึกขึ้นตื่นมาก็จะรู้สึกสดชื่นค่ะ ส่วนสูตรที่ สอง กล่องสีชมพูนะคะ ฟาร์แมก Anti-Age Synthetic ค่ะ ตัวนี้จะเข้าไปช่วยปรับปรุงโครงสร้างผิวของคุณให้ดูเด็กแล้วก็อ่อนเยาว์ลงมากกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขามีคอลลาเจนที่พิเศษมากๆ ทานไปปุ๊บสามารถดูดซึมได้ทันที วันนี้จัดให้แล้วพร้อมโปรสุดคุ้มค่ะ ปกติหนึ่งกระปุกใหญ่จะมีอยู่ด้วยกัน หนึ่งร้อย แคปซูล ทานได้นานเลย สอง เดือนเต็ม ปกติอยู่ที่กระปุกละ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้ลดให้พิเศษเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น แล้ววันนี้ถ้าคุณรับไปเลยขนาดใหญ่ สอง กระปุก แถมให้เลยอีก หนึ่ง กระปุกเล็กที่มี สามสิบ แคปซูล ในราคา สามพันห้าร้อย บาท สนใจนะคะ โทรได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า ย้ำอีกรอบนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะและต้องหาซื้อตามร้านขายยาด้วยเช่นเดียวกันนะแลบฟาร์มาซีนะที่เซ็นทรัลทุกสาขาร้านยาสิริเวชสาขาหนึ่งตลาดรังสิตร้านปอรุ่งเรืองอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะฮะช่วงหน้าคุณผู้ชมนะฮะอ่าเขาบอกว่านี่เลยเปิดแชทนะฮะเขาบอกรับสาวปริศนา direct ไอ จี ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
หาลูกสาวของพี่ธัญญานะฮะฝากข้อความถึงพ่อเป๊กด้วยนะฮะสัญชัยเองตระกูลจะฝากทำไมทำไมถึงฝากนะต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
อ้าว อุ๊ย <chuckles> เออ ค่ะ